นะคะ วันนี้ป .5/2 จะมาท่องรูปสระที่ใช้ในพจนานุกรมใช่ไหม
ใช่
5/2 นะคะ ปีการศึกษา 2500 เท่าไหร่คะของเรา
66 ครับ
66 นะลูกใคร 65 ลูก ถ้าปีการ เมา ถ้าปีการศึกษา 2565 แสดงว่าหนูอยู่ปอะไรลูก
ป.4
ป.4 แล้วตอนนี้หนูอยู่ปอะไรคะลูก
ป.5 ครับ
ป.5 นะคะ แล้วพอพฤษภาหนูก็จะเป็นปีการศึกษาเท่าไหร่คะ
ปี 2567
67 เก่งมากนะคะอ่ะเดี๋ยวท่องพร้อมกันก่อนเนาะแล้วค่อยไล่ไปตามเลขที่นะคะ
ครับ
พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
เริ่มเลยค่ะ
จะจับหัวตาดำดินดีถึงมือคุณปู่ เฮเตเงางอเงิน เฮียเดือเบื่อแม่แกะโกโกใส่ไข่
พี่ฝ้าย พี่ฝ้ายทำไมไม่ให้พี่ทีมท่องล่ะลูก พี่ฝ้ายลูก
แกจะเขียปลาบัง บิงบีขือมือคุณปือเฮเปวาเว็บเมืองเฮเฮเบื่อเบื่อ แม่แต่ผักใจเจ็กใส่ไข่
จะจับถั่วตาดำ ดินดีถึงมือคุณปู่ เฮเตะเงาเงิน เฮียเฮียเรือเบื่อแม่แกะโกโกใส่ไข่
จะจับถั่วตาดำดินดีถึงมือคุณปู่เฮเตะเงางอเงินเฮียเฮียเรือเบื่อแม่แกะโกโกใส่ไข่
จะจับถั่วตาดำดินดีถึงมือคุณปู่ เฮเตะเงาเงาะเงินเฮียเฮียเรือเบื่อแม่แกะโกโกะใส่ไข่
จะจับหัวตาดำดินดีถึงมือคุณปู่เฮเตะเงาเงาเงินเฮเฮียเรือเบื่อ แม่แกะโกโกะใส่ไข่
จะจับถั่วตาดำ ดินดีถึงมือคุณปู่ เฮเตะเงาเงาะเงิน เฮียเฮียเรือเบื่อแม่แกะโกโกะใส่ไข่
จะจับถั่วตาดำดินดีถึงมือคุณปู่เฮเตะเงาเงาะเงินเฮียเฮียเรือเบื่อแม่แกะโกโกะใส่ไข่
พร้อม
กลับมาพร้อมอีกรอบไหมลูก
จะจับขวดตาดำดินดีถึงมือคุณปู่
จ้ะ
เฮเตะเงาเงินเฮียเฮียเรือเบื่อแม่แกะโกโกใส่ไข่
เก่งมากนะคะนั่งลงค่ะ
ขอบคุณครับ
ทีนี้ตอบครูเนนะคะ ก็คำแต่ละคำก็แทนสระแต่ละสระใช่ไหมคะ อย่างจะคือสระ จับคือ ขวคือ
สระครับ
ตาคือ
สระครับ
ดำคือ
สระอำครับ
ดินคือ
สระอีครับ
ดีคือ
สระอีครับ
ถึงคือ
สระอูครับ
คุณคือ
สระอูครับ
ปู่คือ
สระครับ
นะคะ เฮคือ
สระเอครับ
เฮเฮคือสระนะคะ
สระเอครับ
เตะ
สระเอครับ
เงา
สระเอาครับ
ง้อ
สระอครับ
เงิน
สระเออครับ
เฮีย
สระเอียครับ
เฮีย
สระเอียครับ
เรือ
สระเอือครับ
เบื่อ
สระเอือครับ
แม่
สระแอครับ
แกะ
สระแอครับ
โก
สระโอครับ
โก
สระโอครับ
ใส่
สลายใบมวนครับ
ไข่
ไม้มาลายครับ
สระไอไม้มาลายนะคะเก่งมากเลยนะท่องพร้อมกันอีกสักรอบสิ
จะจับหัวตาดำดินดีถึงมือคุณโป เอเตะเงาเงาเงินเอียเรือเบื่อแม่แก่กอโกใส่ไทย
เก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมไปเลย
ค่ะที่นักเรียนท่องจบไปนะคะเมื่อสักครู่นี้ก็คือ รูปสระนะคะในพจนานุกรมซึ่งเราไม่ได้ไล่ตามเสียงดังที่ กล่าวไปเมื่อข้างต้นนะคะที่น้องๆจะท่องกัน นะ ที่ครูเนนำมาให้ท่องนี้ก็คือครูไปอ่านจากหนังสือภาษาไทยนะคะของอาจารย์อัชราชีวพันธ์นะคะซึ่งครูคิดว่าถ้านักเรียนท่องเนี่ยนักเรียนก็จะเรียงรูปสระได้เพราะการเรียงรูปสระในพจนานุกรมเนี่ย ไม่ได้เป็นแบบอะอาอีอีอืออืออูอูนะคะก็คืออย่างที่บอก เขาจะเรียงตามรูปสระนะคะโดยมีทั้งสระเดี่ยวแล้วก็สระผสมนะคะก็มีคำให้ท่องอย่างที่น้องๆได้ท่องไปอย่างเช่น จะจับผัวตาดำอย่างเงี้ยค่ะจะก็คือสระอะแล้วก็มาที่ไม้หันอากาศสระอัวก็คือไม้หันอากาศ วอแหวนสระอะนะคะแล้วก็สระอาสระอำดินดีถึงมือคุณปู่ก็คือสระอิสระอีสระอึสระอือสระอุสระอู เฮเตะเงาเงาะเงินนะคะก็คือสระเอ สระเอะก็คือสระ เอบวกกับสระอะนะคะเฮเตะเงาสระเอาก็คือสระเอบวกกับสระอา เงาะสระอก็คือสระเอบวกสระอาบวกสระอะนะคะเงินก็คือสระเอบวกสระอิ ต่อมาค่ะเฮียเฮียเรือเบื่อนะคะ สระเอียเฮียนะคะ ก็คือสระเอสระอียอยักษ์ นะสระเอียก็คือสระเอสระอียอยักษ์สระอะ สระเอือก็คือสระเอสระอือออ่างสระเอือก็คือสระเอสระอือออ่างสระอะนะคะแม่แกะโกโกใส่ไข่นะคะแม่สระแอแกะสระแอะนะคะสระแอบวกกับสระอะ สระโอนะคะแล้วก็โกะนะคะสระโอสระโอบวกกับสระอะเป็นสระโอ แล้วก็ใส่คือสระไอไม้ม้วนแล้วก็ไข่สระไอไม้มลายก็คือจะมีคำนะแทนสระแต่ละรูปแล้วก็ให้ท่องไปนะคะตามที่น้องๆแต่ละคนแล้วก็ท่อง พร้อมกันเนี่ยให้ฟังเมื่อต้นคลิปนะคะก็คือท่องแล้วก็คือนำมาปรับใช้ในการ เรียงคำในพจนานุกรมหรือว่าหาคำในพจนานุกรมนะคะก็คือครูเห็นว่า น่าจะช่วยนักเรียนได้แล้วเพราะว่าครูเนท่องจำได้แล้วก็นำมาปรับใช้ได้ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆคนด้วยค่ะ นะคะอันนี้คือเป็นสระผสมเวลาเราพิมพ์คอมพิวเตอร์นะคะสำหรับน้องที่มองไม่เห็นก็คือเวลาพิมพ์คอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะพิมพ์ตามรูปสระผสมแบบนี้เลยส่วนคน ทั่วไปเนี่ยเขาก็ใช้รูปสระผสมอยู่แล้วไม่ว่าจะเขียนหรือพิมพ์นะแต่ของเราเนี่ยถ้าเขียนเป็นอักษรเบรลก็จะมีโค้ดเบรลใช่ไหมคะสระผสมบางตัวเนาะ ตามที่หนูทราบกันนะคะก็ เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ค่ะใครมีข้อสงสัยอะไรก็ สามารถถามได้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ